วันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนที่ผ่านมานับเป็นวันชื่นคืนสุขหรือวันดีๆอีกหนึ่งวัน เมื่อช้างพังโยวัย เจ็ดสิบสอง ปีเดินทางมาถึงจังหวัดสุรินทร์ หลังจากต่อสู้เพื่อทวงคืนมานานถึง สิบแปด ปี วันนี้จึงเต็มไปด้วยบรรยากาศของการรอคอยและการต้อนรับอย่างคึกคักเลยครับ
ใช่ คนที่นำช้างกลับบ้านได้ ประสบผลสำเร็จลุกลุงบ้านจากช่องไปนานแล้วตอนวันนี้ได้กลับมาคืนสู่ภูมิลำเนาเดิมแล้วขอให้มีแต่ความสุขความเจริญเจ้าที่เจ้าทางช่วยดูแลด้วยคุ้มครองด้วย
ส่งที่ บ้านแล้วอ๋อ
ลูกหลานบอกแล้วมาถึงแล้วโยม หมุนทางหมุนได้ดี มาลองได้ไหม
ภาพนี้ถือเป็นครั้งแรกของพังโยที่ได้เหยียบพื้นแผ่นดินจังหวัดสุรินทร์สู่อ้อมกอดครอบครัว หลังจากถูกขโมยไปอย่างยาวนานถึง สิบแปด ปี
อะไร โอ้สุดยอดมาก
แปดปีไม่เจอกัน
พอแล้วไม่ต้องร้องไห้แล้ว มา มาถึงนี่แล้ว
มาถึงบ้านเราแล้ว
มานี่แล้วมาถึงบ้านแล้วไม่ต้องร้องไห้เด้อ
เออ
หายแล้วมีแรงเดี๋ยวจากไปสิบแปดปีที่ที่ผมตามตามมาเนี่ยก็ได้ช้างมาผมก็ภูมิใจ แล้วก็ขอบคุณชาว สุรินทร์ ที่อ้อยกำลังจะภูมิมา แล้วก็ชาวช้างมัน ก็ให้กำลังใจ ผมไปก็ไม่มีอะไรไปแต่ตัวไปด้วยใจ
ตามหาเขามาตลอด
ไปด้วยตัวไปด้วยใจ
ครับ
ใครจะว่ายังไงผมก็ไป ไปจนเจอช้างแต่เอาไม่ได้ ช่วงนั้นการท่องเที่ยวบูมเนาะเมื่อสมัย ปีสองพันห้าร้อยสี่สิบกว่าเนี่ย ก็เลยเอาช้างไปทำงานอยู่ที่ภูเก็ตตอนแรกเข้าไปอยู่ภูเก็ตก่อนนะช้างเชือกนี้ ทางกระบี่นักท่องเที่ยวเริ่มมีขึ้นก็เลยไปบริษัทที่เขาเปิด ก็เลยไปอยู่กับเขาทีนี้ก็ไปอยู่ก็มี มีทั้งหมดช้างจากสุรินทร์ไปเครือญาติของเรามีมีห้าเชือก พอเลิกงานตอนเย็นนี้จะมัด เอาไปมัดในป่าป่าชุมชนในหมู่บ้านนั้นนะ แล้วก็มีไปมัดเรียงกันเลยส่วนตัวนี้ มัดอยู่ตรงกลาง ทางนี้สองทางนู้นสองตัวพังโยที่จะอยู่กลางเขาเพราะกำลังท้องอยู่ ทีนี้พอตื่นเช้าไปควานตื่นเช้าไปไปหาช้างไม่เจอ แต่ตัวพวกสี่ตัวนี้จะอยู่ด้วยกันอยู่หมดครบแต่หายเฉพาะตัวนี้ตัวเดียวเพราะตัวนี้มันกำลังท้องด้วย จนตอนนั้นบริษัทเขาไม่ให้ทำแล้วพักงานแล้ว รอคลอด
พังโยถูกขโมยไปพร้อมลูกในท้องซึ่งมีอายุ ยี่สิบ เดือนเศษ เหลืออีกแค่สองเดือนพังโยก็จะตกลูกอยู่แล้ว
ทีนี้ตอนนั้นพวกเด็กมันชื่อไอ้สรเพชรเลี้ยง ควานเลี้ยงพอไปหาช้างไม่เจอก็เลย สรเพชรนี่โทรมาบอกว่าช้างหาย เออแล้วก็ตามรอยดูที่มันไปยังไงอ่ะมันก็ตามรอยรอยไปรอยเชือกมันลากไปรอยโซ่ลากลากไปก็ไปเห็นรอยรถจอดอยู่ ตรงเนินมีเนินเหมือนกับเนินพอช้างขึ้นรถได้ ก็เลยหายเลยหายตรงนั้นเลยรอยที่ตามไป ทีนี้เขาบอกมางั้นอ้าวถ้าอย่างนั้นก็แน่นอน น่าจะเป็นขโมยแล้วก็ให้ไปลงประจำวันไว้เลย
ความผูกพันระหว่างคนกับช้างของชาวสุรินทร์ช้างถือว่าเป็นอีกหนึ่งในสมาชิกในครอบครัวนะครับ ตลอดระยะเวลาที่พังโยถูกขโมยไปคุณตาวันพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะนำพังโยกลับคืนมาให้ได้
ระหว่างที่ช้างหายไปแล้วเราอาจจะไม่เจอหรือไม่ได้คืนตอนนั้นคิด
คิดเหมือนกัน แต่เราก็พยายามสืบไปเรื่อยๆจนรู้ว่าช้างนี่ไปอยู่ตรงไหนตอนแรกไปอยู่พัทลุงอยู่สตูลอยู่สงขลามันรู้หมด เพราะสายสายที่ชาวช้างที่ เขาก็หวังดีอ่ะ เขาก็บอก แต่ว่าพอรู้พอรู้ว่าเรารู้ก็ย้ายไปอีก ที่ไปอยู่สงขลานั่นน่ะเป็นสิบปีที่ไม่เจอเลย
ตลอดระยะเวลากว่าสิบปีที่คุณตาวันตามหาพังโย จนในที่สุดเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ก็ได้พบเจอกับพังโยที่ถูกนำมาขายให้กับปางช้างแห่งหนึ่งในจังหวัดภูเก็ตในราคา หนึ่งล้านสี่แสนบาท คุณตาวันจึงพยายามติดต่อเพื่อขอช้างคืนแต่ปางช้างกลับปฏิเสธ คุณตาวันจึงเข้าแจ้งความจนเกิดเป็นคดีความขึ้นโรงขึ้นศาลยาวนานถึงสี่ปีด้วยกัน
ในในตามที่เขาเขียน นายเดวิดเจ้าของ พอมา
เอกสารที่เขาปลอมแปลงขึ้นมา
ใช่พอพอมาเขาจดทะเบียน มาถามหมายเลขนี้ หลักฐานที่สู้กันมาตั้งแต่เริ่มแรกมาขึ้นศาลปีศาลชั้นต้นจนศาลฎีกา เอกสารจะอยู่ในนี้หมดเลย และอันนี้ของเขา ถือว่าอ้างว่า ช้างเขาชื่อแม่ศรีนวล แล้วดูแม่ศรีนวลที่ไหนเนาะรูปอันนี้รูปเก่าเหมือนกัน เนี่ยที่ก็สู้กันมามีสัญญาซื้อขายของที่มันมีในตัวรูปพรรณเขาก็มีอยู่มีหูฉีกทางซ้าย หูซ้ายฉีกเป็นเป็นแผลเป็น ฉีก แล้วก็ ขาหลังก็มีรอยแผล เชือกบาดสองชั้นสองข้าง แล้วก็ ตำหนิมันก็ตาม ตัวรูปพรรณหลังอะไรโค้งการกล้วย หลัง
ส่วนตัว
หลังมัน
เราผูกพันมากน้อยขนาดไหนกับเขา
ก็ผูกพันแบบเหมือนกับครอบครัว ไปไหนก็ ไปด้วยกัน
เพราะอะไรทำไมถึงผูกพันขนาดนั้น
ก็ คนเลี้ยงช้างเนาะมันก็เหมือนครอบครัวคนหนึ่งเหมือนพวกพอไปไหนก็ไปด้วยกันอย่างเงี้ยเป็นทีม สมัยก่อนเดินเวลามีงานไปแห่ไปอะไรก็เดินแห่เดินไปด้วยกันเป็นทีม
สิ้นสุดการรอคอย สิบแปด ปีของคุณตาวัน ในที่สุดวันนี้คุณตาก็ได้พังโยคืน ช้างพังโยนั้นเป็นช้างป่าที่น้องชายของคุณตาวันซื้อต่อมาจากนายพรานที่คล้องช้างมาเพื่อขายในสมัยก่อน แต่ช้างพังโยกลับมีนิสัยที่สงบนิ่งไม่ดุร้ายเหมือนช้างป่าทั่วไป
เราก็ดีใจอย่างเดียว ภูมิใจแล้ว คือไม่ต้องพูดอะไร ก็เลย เวลาเวลาก็ถามผมก็ตอบแต่ นิดๆหน่อยๆเพราะมันตื่นเต้น อัดอั้น ทั้งเสียใจทั้งดีใจ พอมาถึงบ้านแล้วก็ดีใจคือผมพ้นแล้วถ้าผมอยู่มั้ง น้องๆก็เคยห้ามเนาะ พอแล้วมั้ง กลัวอันตรายผมบอกไม่ได้หรอกมันเป็นของโรงเล่าล่ะ จะจะให้เขาเอาไปดื้อๆไงผมบอกงี้เลย สู้ สุดๆให้รู้ว่าแพ้ชนะ
เมื่อช้างพลัดถิ่นได้กลับคืนสู่แผ่นดินสุรินทร์ถิ่นของช้าง คุณตาวันและหน่วยงานต่างๆจึงได้จัดพิธีรับขวัญช้างพังโยกลับสู่บ้านเกิดที่หน้าอนุสาวรีย์พระยาสุรินทร์ภักดี พร้อมกับขอบคุณทุกภาคส่วนที่ช่วยเหลือจนได้ช้างกลับคืนมา
อ๋อตอนนี้ก็เอามาอยู่ที่ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีนะครับ คือก็ผมก็คิดว่าอายุมากแล้ว ก็คุยคุยกันไว้แล้วเมื่อได้ พังโยมาก็จะให้มาอยู่นี่เป็นอาจารย์สอนวิชา ช้างอยู่นี่เลย
เราได้เปิดวิชาการอนุรักษ์และจัดการช้างมา ยี่สิบ ปีแล้วนะครับ เมื่อก่อนเราเราก็มีช้างของมหาลัยมหาวิทยาลัยเองครับ แต่ว่าตอนหลังเนี้ย ช้างตัวอีกเชือกหนึ่งที่เป็นแม่มีล้มไปเรียบร้อยแล้วก็เหลือแต่ตัวลูกซึ่งเป็นช้างตัวผู้ ซึ่งช้างตัวผู้นี่นิสัยอาจจะดุนิดหนึ่งก็เห็นว่าอาจจะไม่เหมาะสำหรับที่นักศึกษาจะได้ฝึก นะครับ ก็เลยคิดว่าถ้าได้พังโยมานะครับแล้วท่านเองก็อายุมากแล้วนะพังโยนี่ก็อายุก็เจ็ดสิบกว่าปีแล้วก็คิดว่าน่าจะเหมาะสำหรับเป็นครูด้วยนิสัยใจเย็นเราสามารถนักศึกษาเข้าไปจับต้องได้ เพราะการเรียน วิชานี้เด็กนักศึกษาจะต้องฝึกนะครับฝึกตั้งแต่เรียนรู้เรื่องของสรีรวิทยาของเขาเรียนรู้เรื่องของพฤติกรรมเรียนรู้แม้แต่ว่าฝึกการขี่อะไรต่างๆเนี่ยก็ถือว่า พังโยจะมาเป็นครูในการที่จะให้นักศึกษาได้เรียนรู้ในกระบวนการเรียนการสอนของของทาง มหาวิทยาลัยครับผม
ช้างพังโยมาอยู่ที่มหาวิทยาลัยของเราก็หนึ่งก็จะเป็นเหมือนอุปกรณ์การเรียนการสอนสำหรับนักศึกษาที่เรียนวิชา การอนุรักษ์ ช้างนะครับเพราะฉะนั้นพังโย เชือกนี้คุณย่าคุณยายโยเนี่ยครับก็จะเป็น เหมือนได้สั่งสอน ลูกหลานชาวจังหวัดสุรินทร์รวมถึงพี่น้องชาวจังหวัดสุรินทร์และจังหวัดใกล้เคียงรวมถึงชาวไทยและชาวต่างชาติด้วยครับผม
ภารกิจตามช้างคืนของคุณตาวันยังไม่จบเพียงเท่านี้ครับ ยังคงจะต้องตามหาลูกของพังโยที่ขโมยไปตั้งแต่อยู่ในท้องเมื่อ สิบแปด ปีก่อนด้วย หากใครพบเบาะแสของลูกช้างพังโย สามารถแจ้งเข้ามายังรายการเรื่องจริงผ่านจอได้นะครับ เพื่อที่จะช่วยกันทวงช้างคืนไงครับ
ฝากชาวช้างที่ให้กำลังใจผมเหมือนกัน และให้ระวังเพราะว่าไปอยู่บ้านเขาถิ่นเขา ถ้าเวลาเขาเอาไปแล้วมันยาก ยากที่ว่ารู้ไม่ใช่ไม่รู้นะช้างอยู่จังหวัดไหนอยู่อำเภออะไรรู้แต่เราเข้าไปเอาไม่ได้ อ่ามันมันอยู่ในป่าส่วนมากช้าง พังโยนี้ไปอยู่ในป่าเป็นสิบปี ไปรากไม้ยางก็รู้ แต่เข้าไปเอาไม่ได้ไม่ใช่ไม่รู้